ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไหม
ได้นะผมก็จะไม่ปวดคอนะครับเนี่ย
อ่า
ได้มุมนี้ได้เลย
ได้ครับ
เป็นไรครับ
ไม่ทางเนี้ยต้องคิดอะไรแน่
เอามุมซ้ายมุมซ้าย
มุมนี้หล่อจริง
ขออนุญาตนะครับผม
หล่อมาก
อืม
ค่อยๆเหลือบตามองขึ้นมา
นี่ขนาดน้ำหนักขึ้นตั้งสิบห้ากิโลนะครับ
น้ำหนักขึ้นมาสิบห้ากิโล
ผมเนี่ย ผมกลับไปย้อนดูตอนที่มีกระแสช่วงมันต้นต้นปีนะครับ น้ำหนักผมเหลือห้าสิบสี่นะครับ เหมือนคนติดยาเลยดู อะไรวะทำไมตอนนั้นมันถึงเป็นนั่งทั้งที่สภาพแบบ อื้อหือ
ตอนนี้ขึ้นมาสิบห้าโล
ตอนนี้มันขึ้นมาก็จากห้าสามขึ้นมาสิบห้าโลแล้วก็พยายามพยายามลดลงอยู่นะครับผมหล่อจริงเรื่องธรรมชาติอยากให้หันฝั่งไหนก็บอกนะครับผม เออถ้าไม่ได้แคร์กันให้ปวดคงปวดคอก็หันหันตรงไหนก็ได้ อืม อืมอย่าอย่าขมวดคิ้วเยอะนะครับผมเนี่ยนะฮะหล่อทุกฝั่งครับ เปลี่ยนด้านบ้างนะครับผม
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เดี๋ยวคนเบื่อเดี๋ยวคน
อ๋อไไม่มันหนักจังเลยนะไม่ได้เกรงแขนเลยนะไม้มันหนักจังเลยนะครับอืมอืมมีในในใน TikTok นี่มีแต่คนไม่ปกตินะครับ
เขาบอกว่าหล่อทุกมุมเลยค่ะ อยากอยากดูตอนหันหลัง เอ้า
มีมีเงยเงยหน้ามองบนอ่ะ
เงยหน้ามองบนนี่คือโคตรหล่อเลยนะ
เอาเอาลองดู
ผมไม่ได้อยากทำเลยนะ
เอ้ยอยากไปอยู่บนเพดานนะ
ว้าว
หล่อสุดหล่อมาก โอ้
หล่อ
ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมากเลยวันเนี้ย
เฮ้ยหล่อจริง
เรื่องธรรมชาตินะฮะ ผมว่าวันนี้เรามาขายของกันเลยนะครับ ขอสักบทเพลงหน่อยด้วย
เนี่ยครับ
ท้าทายฮัลโหลฮัลโหล
อ่าดังด้วยนะ
อืม
ไว้พ้นลาบวชเพลงแรก
เอาให้มันนี่เลยให้วันนี้เอาให้เรามาร้องเพลง กล่อมเพื่อนนอนเนี่ยเพลงอะไรดีวะแป๊บนึงขอ ขอเพลงมา อืม ถือว่าเป็นการฝึกร้องเพลง
ขอเพลงแกล้ง
เสียงอาจจะไม่ได้มีมากนะครับวันนี้ เพราะว่า
ไว้พ้นลาบวชก็มา
แหกปากไปเยอะนะครับผม เสียงมันก็หาย
เฮ้ยเขาบอกว่าหล่อบาดใจ
ธรรมดาครับผมผมผมหล่อยังไม่รู้จะพูดออกมาทำไมนะแต่แต่ว่าหล่อมากนะครับผมนี่ยิ่งถ้าดึงมันลงมาสักเส้นนึงนะผมจะบอกให้คือแบบ อ่ะงงฝั่งกล้องไว้ มองอะไรกันอยู่ครับ
เขาบอกว่าดีวิเขาเปย์สร้อยมาด้วยพี่แดง
อืม
อยากเห็นปลาวานครับ
ยาพิษจิจะ ส้มตำอย่าไปร้องนะครับไม่มีคนฟังเพลงนั้น
แสงสุดท้ายปล่อยปล่อยปล่อยหวาน
ปล่อยปล่อยหวานอืม
ชื่อพิเศษ
เชือกวิเศษ
ตาแดง อะไรวะ
เพลงนั้นไง
เข้ามาคอมเมนต์มา
เพลงเพลงของแน็กอะรักเฮี้ยๆเลยอะ
โหอย่าไปร้องไม่มีคนฟังพี่
เออ
ไอเพลงอะไรที่อยู่ในช่องผมอย่าไปร้องไม่มีคนฟังนะเพลงเลยไม่ได้พูดเล่นนะ
ไม่เดี๋ยวฟังให้
เออ เพลงส้มตำทะเลในในไหนวะอืมปล่อย
คำเชยเชย ยื้อ
ยื้อ
คำสุดท้ายคำขอสุดท้าย
ยื้อแม่เขาบอกว่าขอให้แบบสุดท้ายให้พูดน้อยๆหรือเปล่า
แรงมากเลยเต่างอย โอ้โหครอบครัวใหญ่เลยนะ บัตรเท่าไหร่อะ
บัตรสิบห้าบาทนะครับผมอย่าลืมเก็บตังค์นะครับบัตรสิบห้าบาทนะครับเรามาดูนะครับพอร้องปุ๊บ
บัตรเท่าไหร่ บัตรสิบห้าบาทนะ
ยื้อปรีชาปัดภัยน่าจะผิดยื้อนะครับผม ผมหายื้อเนี่ยไหนเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ เว้นวรรค ยื้อ
แทงกูมึงได้แต่ว่า กูสิแข่ง
อ้าว
แล้วเราจะไปไหน
ไหนยื้อของพี่ปัวอยู่ไหนอ่ะนี่
มาแล้ว เอา
แล้วเพลงอยู่ไหนครับ อ้าว งงนะงงฟัง
ปรับไปเลย
ผมจะร้องเพลงจริงจังแล้วนะครับ นะครับผม
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะครับผม เราร้องเพลงสบายๆกว่าเพลงยื้อหน่อยดีกว่าเพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยมันต้องวอร์มเสียงนะครับผม แม่ไม่มีใครร้องตามเลย ใครไม่ร้องตามตกนรกนะครับผม
ซ้อมซ้อมซ้อมมี
มา
ซ้อม meeting ซ้อม
เฮ้ย
meeting
ให้ต้องสามขอน้ำแข็งมีแต่น้ำแข็งแห้งกินเมื่อไหร่วันนี้ ช่วงต่อไป ลักทุไล
ของเพื่อนบอกของไม่ขายเปิดคอนเสิร์ต
เฮ้ยคณะผู้กอบหมดเว้ยใครแต่งคณะผู้กอบของไม่ไม่ต้องขายแล้ววันนี้นะครับผมเปิดคอนเสิร์ตซ้อมซ้อมเพราะเดี๋ยวเราจะทัวร์คอนเสิร์ต ย่า จับมือจับมือบัตรห้าสิบสตางค์นะครับผมจับผม มา บาดพระ รักมันมันชอนคุณรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันแต่ใจ รักเธอเจ็บบาดแผล รักมันมันชอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันแต่ใจ ร้องไงต่อวะอืม ฉัน ฉันจะได้ต้องทนเพราะ เพราะรักเธอและเธอไม่ชอบ เดี๋ยวน้ำมานะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม มา นี่นะครับเราเป็น shot feel คนดูนะครับผมปักตะกร้าเลยนะผมจะขายของนะครับขออนุญาตปิดไมค์นะครับผม ปิดไมค์ปิดเพลงเลยนะครับผมผมกลับมาขายของแล้วนะ เขาเรียกว่าซ้อมซ้อมซ้อมเฮ้ยตะกร้ามาบอกผมด้วยนะ
โฆษณา
เออพักโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เขาเรียกว่า shot feel ใช่ไหมเออ
ดีดีดี
นี่นะครับผมนัก shot feel นะครับหนึ่งร้อยบาทกดตะกร้าไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะครับตัวนี้นะครับผมนี่เลย ทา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 ปุ๊บนี่อ่า กูจะเซ็ตผมมาทำไมวะเนี่ย
อ่า
โคตรเท่ผมจะบอกให้อย่าให้ผมทำผมเรียบนะผมจะบอกให้นะ
เออ
ล่าสุดจะไปทาผมแล้ว
อ่าจ้ะ
เฮ้ย
คุณดูคุณคุณดูคุณอย่าพูดเรื่องอะไรตลกคุณดู
นัก shot feel
สวัสดีครับ
ชาลีเบาๆอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok นะฮะ
กลับมาซื้อฟิลกลับมาซื้อครีมกันต่อนะครับ shot feel
กดตะกร้าเลยนะครับวันนี้คือโปรเรียกว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมหยาบคายเนี่ยมาให้ครบเลยวันนี้วันนี้คุ้มมากนะครับ บี พี นะครับผมซื้อเลยหนึ่งร้อยบาทไม่ต้องคิดอะไรเลยนะจริงๆผมบอกว่ายากมากนะหลายๆหลายๆกำไลฟ์เนี่ยที่จะมาเจอของหนึ่งร้อยบาทบอกเลยว่าปกตินะครับผม ราคาเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้ไม่ต้องซื้อเก้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลย อะไรนะพี่
ยังไงครับราคาเขา
อ้าวอ๋อ shot feel พี่ก็ shot feel ผมเหมือนกันเออคือนี่หนึ่งร้อยบาทกดตะกร้าเลยตัวนี้ทาแล้วทำให้ผิวของเพื่อนเพื่อนๆเนี่ย กระโจง
กระโจงใช่ไหมครับ
กระโจงใสขึ้นนะครับกระจ่างใสขึ้นนะครับผม ทาแล้วนะจะทำให้ผิวเอ้ยผมขอเอ้ยผมขอชุดส้มหน่อยผมจะหล่อขึ้นหน่อย
อ่า
ขออนุญาตใส่เสื้อหน่อยครับอ่าอันนี้ไม่ได้เก่งเลยครับ อ่า อ่าไม่ได้เก่งเลย กดได้เลยนะที่กะอ่าไม่ได้เก่งเลยขอใส่เสื้อหน่อยครับ ปูใส่ดีๆปู พี่ปูนะครับเราเราเราเป็นมิตรกันนะครับผม
โอ้โห
ผมแสกฝั่งไหนวะเนี่ยมองกล้องแล้วงงเว้ยอ๋อโอเค ขออนุญาตขายของนะครับ
เขาบอกว่ากล่องเซรั่มมันบังครับเวลายืน
อ๋อบัง
บังตรงไหนครับ
บังอะไรนะฮะอืม
บังหน้าบังตา
กดตะกร้าเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมเพียงหนึ่งร้อยบาทผมงงว่าขายไปได้ยังไงนะครับแต่ของดีมากนะฮะตอนนี้ตัวนี้นี่ดังใน TikTok มากนะฮะมีหลายคนที่ทำคลิปนะครับผมแล้วก็ได้ทดลองใช้จริงๆตัวนี้มีมีเม็ดนี่ด้วย
มีเม็ด bead
อ่าเม็ด bead
ไฮยากูต้าคอลลาเจน
อะไรนะ
ไฮยากูต้าคอลลาเจน
ไฮยากูต้าคอลลาเจนนะครับผม เอาง่ายๆว่ามีเม็ด bead ช่วยให้ผิวของเพื่อนเนี่ยกระจ่างใสนะครับทาถูทาถูไปเลยนะครับนี่พบอ้าวลืมใส่เสื้อแล้วทาไม่ค่อยได้ ตัวนี้ ผมแนะนำเลยคือวันนี้นะครับมีโปรโมชั่นที่ดีสุดๆเลยคือเพื่อนๆซื้อนี่แค่หนึ่งร้อยบาทเรามีแถม กระป๋องด้วยอ่าไม่ใช่สบู่สบู่นี่ทาได้ตั้งแต่คอลงไป ยันโอ้โห
หน้าท้องทาได้ไหม
ได้ดิ
กล้ามท้องอ่ะ
เขาบอกทาทองให้ดูหน่อย
เขาบอกอยากทาดูทาท้อง
เขาบอกว่าเซรั่มใช้ดีไหมคะ ทาทองให้ดูหน่อย
อ่ะ ทามือเปื้อนทาได้ไหมเพราะว่ามือหนูไม่เปื้อน
ไอ้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันบินเดี๋ยวมันบินเคยแล้วเคยพยายามลองลองจะโชว์แล้วมันหลุดจริงๆ
เหรอ
อืม
มือว่างค่ะมือว่าง
อืม
บอกจับมือให้มันได้ก่อนเนาะ
จับมือนะครับ
ค่ะจับแล้วเนาะ
บัตรสิบห้าบาทนะครับอย่าลืมเก็บเก็บเงินนะครับผมคุณมีเวลาเก็บเงินอยู่หลายเดือนนะเดี๋ยวผมจะไปเตรียมนะครับคอนเสิร์ตผมนี่คือ ก้องห้วยไร่มาแน่นอนนะครับผม บังคับนะครับก้องห้วยไร่เบลคณิษฐาเบิ้ลปทุมราชเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งถ้ามันว่าง โฟกัสจิรกุลด้วยไอ้นี่เนี่ยคือมามากระทืบผมแน่นอนเลยต้องระวังมันนะฮะเอ่อเพื่อนๆเขาบอกทาก้น เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เรามีเจ้าของที่เขาจะมาทาก้นให้ดู
ฮะ
เออ
ให้เจ้าของทาก้นพี่แน็ก
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
วันนี้นะฮะเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรผมขออนุญาตเป็นแบบว่าขายของเยอะหน่อยนะวันนี้ หนึ่งร้อยบาทกดตะกร้าเลยนะครับผมตัวนี้วันนี้คือเป็นโลชั่นที่ทาผิวเนี่ยดีมากผมจะบอกให้ว่าว่าว่าทาดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับกลิ่นหอมนะครับทาทั้งตัวนี่คือแบบว่า หอมทั้งตัวหอมทั้งตัวแถมที่สำคัญวันนี้เราไปมีโปรโมชั่นคือเราแถมสบู่ด้วย ค่าส่งนี่มีโค้ดด้วยนะโค้ดคืออะไรนะพี่
โค้ดส่งฟรี
อืมพี่ทำหน้างงผมไปหมดเลยนะอ่าวันนี้มีโค้ดส่งฟรีด้วยนะครับใครลองกดสั่งซื้อแล้วถ้าได้ราคาแบบแปลกๆถูกๆเนี่ยส่งบอกผมด้วยนะ
โค้ดส่งฟรี ใช่
มา
มีใครได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไหมตอนนี้
มีใครได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไหมครับผม
ให้ไปกดเลยแล้วบอกด้วยด้วยด้วยว่าได้ราคาเท่าไหร่แต่ว่าให้พิมพ์เป็นตัวหนังสือนะครับ
หอม อ๋อพิมพ์เป็นตัวหนังสือ
อย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะ
ใช่ถ้าพิมพ์เป็นตัวเลขเดี๋ยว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 บินนะครับผม
เขาเรียกว่า ใบหอย
คือหอมไหมหอมมากครับผม
อ่า
เสียงไม่หายครับเสียงโคตรชัดเลยครับเสียงอ๋อเสียงผมหาย <laughs> ไม่ได้เสียงไม่หาย หนึ่งร้อยบาทกดได้เลยนะครับตอนนี้นะฮะ กดตะกร้าได้เลยนะเพื่อนๆ แบบนึงเอาแบบให้เห็นชัดๆนี่เลยแล้วตัวนี้คือ คือคือผมทาจนซึมไปจนถึงเซลล์ไหนนะไม่รู้ตอนเนี้ยแต่ว่าคือกดตะกร้ากิ้งๆเลยมีสบู่ด้วยแถมไปด้วยวันนี้เพื่อนๆซื้อนี่แค่หนึ่งร้อยบาทแทบไม่ต้องคิดเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทเรามีแถมนี่ด้วยนะครับผมสบู่นะฮะ นี่เลย ทาเลยนะครับผมเอาไปล้างตั้งแต่เอ่อตั้งแต่คอลงไปนะครับผมทั้งสองตัวเนี่ยผมแนะนำให้ใช้กับผิวกายนะครับผมจะได้ผิวพรรณของเพื่อนเนี่ยจะได้กระจ่างใสขึ้นนะฮะ เงินปากผีเงินปากผีนี่เรื่องอะไรวะอ๋อเงินปากผี คุ้มมากวันนี้กดตะกร้าได้เลยนะครับผม อ่ะผมไปกดอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ไม่ใช่โทรศัพท์ผมนี่หว่า มา วันนี้เดี๋ยวเรามีพี่เจ้าของนะครับจะมาช่วยพูดด้วยนะครับว่าสรรพคุณเนี่ยดีมากขนาดไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้คือตัวนี้กำลังดังใน TikTok เลยนะหลายคนเนี่ยทำคลิปรีวิวนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เจ้าของกันนะครับตอนนี้พี่เจ้าของก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับพี่อืมมาเป็นรอบที่เจ็ดร้อยนะครับวันนี้เราจะเข้าออกเข้าออกประมาณเจ็ดร้อยรอบ
อ่ะวันนี้เราอยู่กันหลายรอบแล้วนะครับ
หลายรอบอืม
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดี เอฟ ซี ของพี่แน็
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ